นะครับ
ที่ผสมคลอโรฟิลล์ค่ะ นี่นะคะ
ใส่กี่หลอดเนี่ย
สอง
ครับผม
ใส่นี้ด้วยสอง
สองหลอด
ใส่ได้หลายโหลดเฝ้าเวิร์ดเฝ้าซื้อไหม
เออ
เมื่อเมื่อขอกระบยานได้นะบ่าวว่าแต่ว่า
เป็นวิธีการผสมคลอโรฟิลล์นะครับ
นี่นะคะ
ให้กับน้องวัว
อืม
ให้แต่
นี่ตะแถงมายืนนี่
ให้แต่งัวดี
อืม
ให้แต่งัวหาย
อืม
สงสารมันบ่ตายแล้วเจ้ารอดแล้วน้อง
อืม
น้องมันนี่ได้นั่น
ชื่อน้องมันนี่โอ้
เออน้องมันนี่น้องมันนี่โชคดีจังเลยน้องมันนี่ได้
น้องมันนี่
นะครับ
กินคลอโรฟิลแล้ว
แล้วก็ต้นนั้นน้ำต้นนั้นเป็น
นี่เพิ่งเริ่มเป็นนะครับ
แล้วก็ต้นหน่อยๆนะ
นี่ด้วยเหรอ
ที่
จ้าใส่ไป
อำเภอบัวเชษนะครับ จังหวัดสุรินทร์
เจ้าของฟาร์มชื่อพี่สำรวยสอนพรมมาดูกันได้นะคะ น้องเริ่มเป็นตุ่มแล้วนะคะ ดีนะคะ เจ้าของเป็นคนใจดี รักน้องมากเลย
อันนี้ อันนี้ให้งัวด้วยเฉพาะบ่ให้คนกินดอก
อืม
จ้า
เป็นขวดไปเลย
หายแล้วค่ะ
เพราะว่าเราเอาไปนั่นมีมีนี่อันเดียวบ่
อืม
ว่างไหมสองไหม
จ้าเพราะว่าอันให้งัวดอกเอาไว้ต่างหาก
อืมของมานั่นด้วย
อันนี้ไปงัวเลย
ฮะ
หายางมามัดด้วย มันเป็นหยังเพิ่นหูอยู่วันนี้
จ้าเดี๋ยว
บ่ปนบ่
เดี๋ยวเราจะ
โอ๊ย
เฮ้ย
เกือบหลุดมือใช่นะ
เดี๋ยวพี่จะไปเก็บเอง
อืม
มันจะไม่ได้ลืม
เออค่ะ
อืม
นี่นะครับ
ของคนต่างหากของ
อ่า อ่าโชว์ขวดหน่อย
สัมผัสเนี่ย
นะครับ นี่
นี่ค่ะคลอโรฟิลร้อยเปอร์เซ็นรักษาได้ทุกโรค
บ้านสมุนไพรชัยมงคล
บ้านสมุนไพรชัยมงคล
ไปหิ้วไปให้